สวัสดีครับ รายการอัพตัวเทพวันนี้ผมขอ มาแนะนำตัวละครที่ทุกคนสามารถจับต้องได้หรือว่าซื้อได้ด้วย GP นะครับผม ก็ตัวละครนี้ 4 ดาวนะครับผมมาในตำแหน่ง CF Goal Poacher นะครับผมราคา 39,000 GP นะครับผม ก็ ก่อนที่จะรับชมคลิปนะครับผมก็กดติดตามกดใจให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับผม ก็เรามาดูการหาตัวละครกันก่อนนะครับผม ก็ตัวละครตัวนี้น่าเล่นมากนะครับผม เพราะว่าตัวละครนี้เป็นตัวละคร4ดาวที่มีสกิลค่อนข้างเยอะนะครับผม มีสกิลยิงท่ายาก มี chip shot control แล้วก็มี cut behind and turn มี double touch เอาไว้เลี้ยง first time shot เอาไว้ยิง แล้วก็มีเรียกฟาวล์นะครับผม พร้อมกับมีสกิลจุดโทษ Lightning Shot เอาไว้ยิง มีสับขาหลอก แล้วก็มี super sub เอาไว้เล่นครึ่งหลังนะครับผม ก็การอัพสปีดต้น 95 Kicking Power 80 นะครับผม พร้อมกับจัมป์ด้วยนะครับผม ความแข็งแกร่งของร่างกายก็มี 71 balance ก็ 87 นะครับผม ก็เอาไว้ใช้สำหรับเลี้ยงบอลนะครับผม มี dribbling 82 มีจบสกอร์ 84 นะครับผม ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับผมสำหรับสายฟรีนะครับผม หรือว่า คนที่เพิ่งเริ่มเล่นเกมนี้นะครับผม ก็เจอกันคลิปหน้าครับผม